สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันอุปกรณ์เสริมครับ เรื่องราวที่ผมจะบอกคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคุณผู้ชมที่ล็อกอินบัญชี Line ด้วยการใช้ Facebook ครับผมนับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมจะใช้ Facebook ในการเปิดบัญชี Line อีกไม่ได้แล้วนะครับคำว่าเปิดไม่ได้อีกหมายความว่าคนที่ใช้อยู่ก่อนแล้วก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ครับแต่หากใครที่กำลังคิดจะเปิดบัญชี Line ใหม่ๆด้วยการใช้ Facebook นะครับคุณผู้ชมจะใช้ไม่ได้อีกแล้วนะครับหรือหากใครใช้ได้ตอนนี้ขอให้รีบทำการล็อกอินโดยด่วนเลยครับผมทำไมถึงบอกอย่างนั้นฮะคุณผู้ชมมาดูประกาศในส่วนของ Line ครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเรามาดูในส่วนของประกาศของ Line ครับผมล่าสุดเลยนะฮะเขาประกาศไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะเรื่องสิ้นสุดการสร้างบัญชีนะฮะแต่การสร้างบัญชี Line ด้วย Facebook ครับคุณผู้ชมฮะแล้วทำไมผมเลื่อนไอ้นี่มาไม่ได้ <laughs> นี่ฮะการสร้างบัญชี Line ด้วย Facebook ครับผมพอเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดตรงนี้ครับเราจะอธิบายรายละเอียดให้คุณผู้ชมทราบดังนี้ครับผมเขาจะสิ้นสุดการให้บริการการสร้างบัญชีใหม่ของ Line ด้วยการใช้ Facebook นะครับผมเขาก็บอกว่าเนี่ยทีมงาน Line นะขอแจ้งให้ทราบว่าสิ้นสุดแล้วนะจ๊ะไม่ให้ทำแล้วนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายน สองห้าหกสาม นี้เป็นต้นไปครับโดยการเปลี่ยนแปลงจะมีผลกับการสร้างบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับผมแต่หากมีบัญชีที่เชื่อมต่อ Facebook อยู่แล้วในขณะนี้ก็ยังใช้ได้ตามปกติเช่นเดิมครับและโอนย้ายบัญชีไปใช้อุปกรณ์ได้เหมือนเดิมทุกอย่างโดยไม่ต้องล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้ครับผมแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมจะใช้ไม่ได้แล้วนะฮะใครที่พยายามจะเปิดบัญชี Line ใหม่ด้วย Facebook นะครับทำตอนนี้ก็รีบๆทำนะฮะแต่หากยังไม่ไม่ทำนะครับคุณผู้ชมจำเป็นจะต้องล็อกอินด้วยอีเมลครับและเบอร์โทรล้วนๆเท่านี้ครับหลังจากนี้เป็นต้นไปครับซึ่งก็เป็นที่แนะนำฮะเขาแนะนำให้ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์และอีเมลในบัญชี Line ครับเพื่อความมั่นใจในการใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องโอนย้ายบัญชีไปยังอุปกรณ์เครื่องอื่นครับผมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากฮะเดี๋ยวจะมาสอบถามกันดีว่าพี่เท็ดดี้ครับทำไมผมเปิดบัญชี Line ด้วย Facebook ไม่ได้ครับเนื่องจากว่า Line ได้ประกาศไว้เรียบร้อยนะครับเอาจริงๆนะฮะเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเนี่ยมันเสถียรกว่า Facebook นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่า Facebook ฮะวันดีคืนดีคุณผู้ชมก็โดนปิดบัญชี Facebook เอาได้ง่ายๆนะครับเนื่องจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้องหรือไปทำอะไรผิดพลาดที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจครับแต่หากคุณผู้ชมใช้อีเมลนะฮะหรือว่าใช้เบอร์โทรศัพท์ไม่หนักไม่หนาจริงๆมันก็เป็นการยากที่จะถูกปิดบัญชีอีเมลครับผมและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ